نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ เวลาเราไปอยู่ในวงสังคม พูดคุยกันสนทนาพาทีกัน นะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังลิ้นของเราเนี่ยให้ดี พอเวลาความเพลิดเพลิน กำลังดำเนินอยู่ในวงสนทนา บางทีความเมามัน กำลังเกิดขึ้นในวงสนทนาแล้วเราก็ลิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะทำผิด เดี๋ยวจะอ่านหะดีษให้ฟัง ความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากลิ้น จากมือเนี่ยก็มีบ้าง จากเท้าเนี่ยบางทีก็มีบ้างแต่ไม่มากนัก จากตัวจากผิวหนังจาก ตาเนี่ยจากหูเนี่ย น้อยกว่าลิ้น เพราะสิ่งที่หะดีษยืนยันก็คือความผิดของลูกหลานของอาดัมส่วนใหญ่นั้นมาจากลิ้น ท่านนบีสอนเราเนี่ยให้ระวังลิ้นเนี่ยเยอะมาก เยอะมากๆเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ แน่นอนอย่างยิ่งคนเหล่านี้ได้รับคำสอนของท่านนบีได้รับคำตักเตือนจากท่านนบีได้รับนะซีฮะห์ ข้อเตือนเมาอิซอข้อคิดข้อเตือนใจเกี่ยวกับลิ้นเนี่ยนะเยอะมากเยอะมากๆบางหะดีษพูดน่ากลัวมากๆบรรดาซอฮาบะห์รายงานว่าท่านนบีสอนว่ารุบบะกะลิมะตินยุตะกัลละมุบิฮายุกตับบิฮากอฎบัลลอฮ์ อิลายอมิลกิยามะห์ บางคำพูดที่ลิ้นเนี่ยมันพูดไปด้วยความเมามันพูดไปด้วยความอวดใหญ่อวดโตพูดไปด้วยความ อะไรล่ะสะใจเนี่ย บางคำพูดฟังให้ดีนะ ถูกอัลลอฮ์บันทึกความกริ้วโกรธของพระองค์แก่คนคนนี้ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ย ได้ทำสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกิดประโยชน์แล้วก็อ่านแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจ ในการระมัดระวังลิ้นของท่าน ไว้ได้ดีมาก ในหะดีษระบุเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนี่นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเนี่ย แลบลิ้นออกมา แล้วก็จับที่ลิ้นของท่าน จับที่ลิ้นของท่านแล้วก็เตือนตัวเองนะเตือนลิ้นของท่านอย่างนี้นะครับบอกว่า ยาลิซาน กุลค็อยรันตักนัม วัสกุตอันชัรรินตัสลัมมิงกับเลอันตันดัม โอลิ้นเอ๋ย โอลิ้นของฉันเอ๋ย จงพูดแต่ในสิ่งที่ดีนะท่านจะได้รับรางวัลดีงามมากมายเหลือเกิน จงนิ่งซะถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเรื่องคลุมเครือเรื่องพาดพิงเป็นหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเนี่ยหยุดซะนิ่งซะ แล้วท่านก็จะปลอดภัย จงทำแบบนี้พูดในสิ่งที่ดีแล้วท่านจะได้รับสิ่งดีงามต่างๆมากมายจงนิ่งจงหยุดจงเงียบจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วท่านก็จะปลอดภัย ก่อนที่จะถึงวันหนึ่งที่ถ้าไม่ระวังแบบนี้นะลิ้นไม่พูดดี นะครับไม่ปลอดภัยลิ้นพูดแต่สิ่งที่ชั่วไม่ปลอดภัยจงพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็จงนิ่งจงเงียบจากสิ่งที่มันไม่ดี ก่อนที่จะไปถึงวันหนึ่งที่ท่านจะเสียใจ ท่านพี่น้อง ท่านอับดุลลอฮิบนุมัสอูดบอกต่อไปอีกนะครับว่าอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้นะอักซารุคอตอยับเนอาดัมมินลิซานิฮี ความผิดของลูกหลานของอาดัมส่วนใหญ่แล้วมาจากลิ้น ความผิดของมนุษย์ส่วนใหญ่มาจากลิ้นของเขาลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ พี่น้อง จริงไหม เรามาตรวจสอบความเป็นจริงกัน สังเกตดูเวลาเราคุยกันในวงสนทนานะพี่น้องคุยอะไรกัน เอากันจริงๆเลยนะ วิจัยกันจริงๆเลยนะครับเอา1 สัปดาห์ต่อไปนี้นะพี่น้องที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็ดีที่ทำงานอยู่ที่โรงงานก็ดีที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนก็ดีครูบาอาจารย์ต่างๆเอาละครูบาอาจารย์ด้วย นั่งคุยกันเอาพนักงานนั่งคุยกันที่ออฟฟิศ คนทำงานในโรงงานนั่งคุยกันในโรงงานตอนไหนตอนกินข้าวนะพอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบางทีก็แยกย้ายกันไปละหมาดละหมาดเสร็จแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสัก20นาที15นาทีก่อนจะเข้างานต่อในภาคบ่ายคุยอะไรกันลองนั่งเขียน คุยเรื่องนี้คุยเรื่องนี้คุยเรื่องนี้อาจบันทึกลงไปคุยเรื่องนั้นอาจบันทึกลงไป แล้วกลับไปตรวจสอบดูซิ ทำให้คนอื่นเสียหายไหมนินทาลับหลังหรือเปล่าว่าร้ายคนอื่นหรือเปล่าพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีไหม ผมเคยบอกกับพี่น้องหลายครั้งเคยไปละหมาดที่มัสยิด ระหว่างมักริบถึงอิชาคือไปพูดเตียนบางที่เนี่ยนะเขาเชิญหลังอิชาไอเราจะไปหลังมักริบออกจากบ้านไม่ทันแล้วนู่นต้องออก 5 โมงเย็น พอไปถึงมักริบก็ได้เวลาละหมาดมักริบพอดีก็ถือโอกาสจะนั่งอ่านกุรอานหลังจากละหมาดมักริบนั่งทวนเรื่องที่จะคุยเนี่ยนะหลังละหมาดมักริบสักชั่วโมงหนึ่งพอละหมาดอิชาร่วมกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปบรรยาย ระหว่างอยู่ที่มัสยิดเนี่ย ก็สังเกตนะมีอยู่ 2-3 กลุ่มนั่งคุยกันอยู่ที่ชานมัสยิด นะครับอยู่ที่ชานมัสยิดข้างๆนั่งกินชากันนั่งกินขนมกัน นั่งคุยกันน่ะประมาณสัก45นาทีประมาณสัก50นาทีบางคนก็ดีดีนั่งอ่านอัลกุรอานอัลฮัมดุลิลลาห์ไอ้เราก็นั่งทวน ดูตำรับตำราที่จะไปสอนไปพูดในคืนนั้น ก็ลองเดินผ่านแยบเข้าไปเดินช้าๆนะครับมือก็ถือหนังสือดูไปเดินช้าๆอัลลอฮ์คุย ลูกบ้านนั้นเป็นอย่างนั้นโอ้ไอ้ซบสมมุตินะเป็นอย่างนี้ไอ้มานเป็นอย่างนั้นไอ้แล่เป็นอย่างนี้ อัลลอฮ์ดูแล้ว บางครั้งเนี่ยยืนแอบดูอยากจะดูว่าคุยอะไรกัน เห็นนั่งคุยกันอย่างเมามันแล้วบางทีก็สูบใบจากเลยนะบางวงก็สูบบุหรี่อีกอัลลอฮ์พี่น้องคุยอะไรกันระหว่างหลังมักริบถึงอิชาประมาณ45นาทีถึง50นาทีแล้วเดี๋ยวก็จะมาละหมาดอิชารวมกันคุยอะไร สรุปแล้วก็คือดูแล้วคุยแต่เรื่องนินทาทั้งนั้นเลยไม่ใช่ที่มัสยิดอย่างเดียวที่มุศอลลาบางแห่งเหมือนกันเลยพี่น้อง เหมือนกันคุยในเรื่องพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดี สังเกตอย่างนี้นะพี่น้องเวลาคุยเรื่องดีๆของคนอื่น คุยในเรื่องที่คนคนนี้เข้าใจบุญสุนทานนะเขามาเยี่ยมมัสยิดเราแล้วก็อัลลอฮ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆคุยเรื่องดีๆของคนอื่นนะไม่ค่อยมันไม่ค่อยอร่อย แต่สิ่งที่มันจะอร่อยแล้วก็รู้สึกเมามันรู้สึกลุ้นรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอยากจะรู้ต่อ คุยเรื่องไม่ดีของคนอื่น บางทีเขาคุยกันกำลังจะจบอยู่แล้วเรามาปั๊บได้ยินแววๆอ้าวเป็นยังไงไหนเล่าตั้งแต่ต้นสิเล่นย้อนฟิล์มใหม่เลยพี่น้องย้อนฟิล์ม ก็ต้องมีการเล่าใหม่เล่าตั้งแต่ต้นเลย เรื่องนินทาลับหลังเรื่องลิ้นของเราเนี่ยนะพี่น้องทำผิดในแต่ละวันเยอะมาก ดังนั้น ในคำอธิบายตรงนี้นะครับเขาจึงบอกว่าอาคีอัลมุสลิมโอ้พี่น้องมุสลิมเอ๋ย สิ่งที่ชี้ให้เห็นก็คือคอตริลลิซาน นะเขาพูดเป็นคำพูดแล้วก็ได้ยกหลักฐานจากหะดีษต่างๆที่มันเกิดความชัดเจนเหลือเกินว่าลิ้นนี่อันตรายมาก ถ้าไม่ปกป้องถ้าไม่สงบ ถ้าไม่ระมัดระวังให้ดี มันเป็นเรื่องอันตรายอย่างมากเลย เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยสอนว่ามันซอมาตานาจา ใครที่สงบเสงี่ยมสงบนิ่งมากๆเนี่ย มักจะได้รับความสำเร็จในชีวิตแห่งโลกอาคิเราะห์ ไอ้เรื่องจริงพูดไปไอ้เรื่องดีพูดไปแต่ในเรื่องที่มันคลุมเครือนี่นะสงบเสงี่ยมให้มากๆอินชาอัลลอฮ์นาจาเขาจะได้รอดพ้นในโลกอาคิเราะห์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูง ย้ำตรงนี้ครับพี่น้อง ท่านนบีบอกว่าอักซารูคอตายับนิอาดัมมินลิซานิฮี สิ่งที่เป็นบาปมากๆหรือบาปของมนุษย์ที่อยู่ในบัญชีของมนุษย์มากที่สุดก็คือมาจากลิ้นมาจากลิ้นพี่น้อง อาจจะมาจากร่างกายด้านอื่นๆเนี่ยบางทีไม่ค่อยมีเอามือเราบางทีแต่ละวันเคยไปชกต่อยใครไหมล่ะพี่น้องเคยไปตบตีใครไหม เคยลักขโมยใครไหม สำหรับบางคนก็อาจจะบ่อยสำหรับบางคนก็อาจจะมากแต่สำหรับพี่น้องที่มีอีหม่านระดับที่มีอีหม่านที่ว่าไม่กล้าที่จะขโมยของไม่กล้าที่จะไปชกต่อยคนอื่นมือก็ไม่ได้ทำผิดอะไร เอาเท้า นะมีซื้อยาเสพติดไหมมีทำชั่วไหมเท้าเดินไปทำชั่วบ้างไหมบางทีน้อยน้อย แต่ลิ้นเนี่ยนะพี่น้อง ตลอดเวลาลิ้น เนี่ยตลอดเวลาในการที่เราได้พูดเนี่ยสังเกตบ้างไหมว่าเราพูดอะไรกัน ซิกรุลลอฮ์ให้มากๆนะพี่น้อง บรรดาอุลามะบอกว่าถ้าลิ้นเนี่ยนะมันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สม่ำเสมอนะครับอินชาอัลลอฮ์ ลิ้นนี้จะนำไปสู่การลบล้างความผิดในบัญชีอย่างมากมายลิ้นนี้จะนำไปสู่การได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เพราะท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะทำให้ความทุกข์ร้อนใจทำให้ความ กัดกลุ่มความปวดเสียนเวียนเกล้าปัญหาต่างๆในครอบครัวอัลลอฮ์จะกำจัดให้หาทางออกที่ดีให้ถ้าบ่าวคนนั้นมีลิ้นที่ มันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่สม่ำเสมอ นั่งคุยกับคนอื่นนั่งคุยกับเพื่อนในวงสนทนาเนี่ยบางทีรู้แล้วอัลลอฮ์ดูคุยกัน40นาทีคุยกันชั่วโมงหนึ่งมีแต่เรื่องมันๆเกี่ยวกับการนินทาทั้งนั้น มีแต่เรื่องตื่นเต้นในการพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยพี่น้อง คุยกันชั่วโมงหนึ่งเคยกลับมานั่ง ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์สัก5นาทีไหมพี่น้อง เมามันอยู่กับการฟังเรื่องนินทาลับหลังเมามันอยู่กับการซักถามเฮ้ยแล้วยังไงต่อแล้วเป็นยังไงไอ้คนนี้ยังไง เมามันเหลือเกินดุเดือดเหลือเกินในเรื่องของการนินทาลับหลังคุยไปแล้วในเรื่องการนินทาลับหลังคุยในเรื่องพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีพี่น้องถามตัวเองบ้าง กลับมานั่งขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์สัก5นาทีบ้างไหม ท่านพี่น้องครับ เรื่องคำพูด บางครั้งทำให้คนเนี่ยล้มเหลวในโลกอาคิเราะห์ ถ้ายังไม่หยุดนินทาลับหลังแม้ว่าจะละหมาดแม้ว่าจะจ่ายซะกาตแม้ว่าจะไปทำฮัจญ์มาแล้วแม้ว่าจะอ่านกุรอานแม้ว่าจะทำความดีต่างๆมากมายเหลือเกินพี่น้องบางคนเนี่ยล้มเหลว รู้ไหม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยตัดสินผู้หญิงคนหนึ่งว่าอยู่ในนรก ซึ่งซอฮาบะห์ กล่าวขานกับท่านนบีมาครับว่า อิมรออะตัน ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ ตุสกัรมินกัสรติ ซียามิฮาวะศอลาติฮาวะซอดกติฮา ผู้หญิงคนหนึ่งที่เมืองมะดีนะห์นะ ท่านนบีครับ พวกเราได้รับทราบข่าวมาว่าผู้หญิงคนนี้นะโอ้โหละหมาดเยอะมากถือศีลอดทั้งฟัรดูและสุนัต ละหมาดทั้งฟัรดูและสุนัตเยอะมากแล้วก็จ่ายซะกาตจ่ายซอดกอ นางเป็นคนร่ำรวยนี่จ่ายซอดกอช่วยเหลือคนยากคนจนมากมาย แต่คนไม่ค่อยชอบนางอยู่อย่างเดียวนิดเดียว ไกรอันนะลิซานะฮาตุซีจีรอนะฮาเอากามากอล ยกเว้นอย่างเดียวลิ้นของนางเนี่ยกล่าวทำให้ชาวบ้านเจ็บปวด ทำให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึก กระอักกระอ่วมใจทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนลิ้นของนาง กล่าวแล้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนถ้ากล่าวแล้วทำให้ชาวบ้านเสียหายกล่าวแล้วทำให้ชาวบ้านเขาเจ็บปวดใจ ท่านนบีบอกว่าฮิยะฟินนารนางจะอยู่ในนรกของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ พี่น้องอะไรกันละหมาดครบดีทั้งฟัรดูและสุนัตถือศีลอดดีทั้งฟัรดูและสุนัตทรัพย์สินซะกาตจ่ายซอดกอจ่ายอย่างมากมายลิ้นอย่างเดียวเนี่ยนะ ทำความผิด เห็นไหม อักซารุคอตอยับเนอาดัมมิลลิซานิฮี ความผิดส่วนมากของมนุษย์ลูกหลานของอาดัมก็คือมาจากลิ้น พอลิ้นมันทำความชั่วมากๆละหมาดไม่เป็นผลหรอกพี่น้องซะกาตไม่เป็นผลหรอกครับถือศีลอดไม่เป็นผลหรอกครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เตือนแล้วก็ให้พี่น้องคิดมากๆนะครับลิ้นนี่ทำผิดมากเหลือเกินจงระมัดระวังให้ดีนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.